สวัสดีครับ วันนี้พบกับ DroidSans Review วันแล้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Sony Tablet S ครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็เปิดตัวมาได้น่าจะใกล้ๆเกือบปีแล้วครับ หลายเดือนน่าจะ เจ็ดแปด เดือนแล้วแหละ แล้วก็วางขายในต่างประเทศไปก่อนหน้าเรา เป็น Android Tablet Honeycomb นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ และเอ๊ะกังวลว่ามันจะใช้กับ สามจี ของซิมที่ท่านใช้อยู่ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move ที โอ ที ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่ามันไม่รองรับ สามจี ครับ Wi-Fi only นะครับ คือใช้เล่น Wi-Fi ได้อย่างเดียว แต่มีขายเป็น สอง รุ่นนะครับ คือเป็นรุ่น สิบหก กิกกับ สามสิบสอง กิกนะครับ มา เดี๋ยวตามไปดูรีวิวเจ้านี้กัน นี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Sony Tablet S นะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ต Honeycomb ตัวแรกของทาง Sony ด้านหน้าครับ เป็นหน้าจอขนาด เก้าจุดสี่ นิ้ว ตรงนี้มีกล้อง วี จี เอ อยู่นะครับ ส่วน body ด้านข้างมันจะประมาณนี้ครับ ถ้าสังเกตจากด้านข้างนะครับ ตัวเครื่องมันจะเป็นเหมือนกับลักษณะของเหมือนไฟล์แฟ้มเอกสารครับ เป็นโค้งแบบนี้ นั่นคือเวลาตั้งแนวเนี่ยมันก็จะนูนขึ้นมานิดนึง เหมือน Sony ก็ดีไซน์เผื่อมาด้วยว่าเวลาจับเหมือนกับแท็บเล็ตมือเดียวเนี่ยมันจะได้เหมือนกับจับสันหนังสือนะครับ ด้านซ้ายตัวเครื่องนะครับ นี่เป็นช่องแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็มีตรงนี้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อครับ ข้างในมีตัวนี้ครับเป็นช่อง เอส ดี card นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นช่อง micro ยู เอส บี ครับ เมื่อพลิกมาทางด้านขวาครับ ก็มีนี่ครับ ปุ่ม power เพิ่มลดเสียง ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นว่าเป็นลำโพงนะครับ ด้านนี้ก็มีเช่นกันครับ เป็นลำโพงสเตอริโอสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ครับเป็นโลโก้ของ PlayStation คือสามารถเล่นเกม PlayStation ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็เหมือนจะเป็นรูร้อยสาย ซึ่งผมก็มองมันจะไปร้อยอะไรแท็บเล็ตใหญ่ขนาดนี้ครับด้านหลังตรงนี้เป็นกล้องขนาด ห้า ล้านนะครับ ไม่มี แอล อี ดี Flash ส่วนด้านล่างครับเห็นว่ามีตรงนี้อ่ามาแล้วครับ พอร์ตหน้าตาแปลกๆ นี่ charger หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เสียบไปแบบนี้ครับ นี่ก็จะล็อกอยู่แบบนี้ เป็นอะแดปเตอร์ประมาณนี้ครับ แล้วก็ชาร์จไฟบ้านปกติ วิธีการเปิดเครื่องครับ ก็กดที่ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ กดค้างแป๊บหนึ่งอ่าตอนนี้กำลังบูตครับเดี๋ยวปล่อยให้บูตไปก่อนอันนี้คือหน้า lock screen ของ Android Honeycomb นะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือลากไอ้กุญแจเนี่ยออกไปข้างนอกวงกลมนะครับก็จะเป็นการปลดล็อกเครื่อง นี่คือพื้นที่ของ Home Screen นะครับ มีทั้งหมด ห้า หน้านะครับ แบบนี้ มุมซ้ายบนจะเป็นพวก Search นะครับผม เป็นพวก Search Engine พวก Google Search หรือเป็น Voice Search นะครับ มุมซ้ายล่างก็จะเป็นปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็เป็นปุ่ม Recent App หรือว่าแอปที่เปิดล่าสุดนะครับพวกแอปที่ใช้งานล่าสุดประมาณนี้ทางด้านขวาบนนะครับก็จะมีพวกแอปพลิเคชันนะครับคือ App Drawer นั่นเอง ส่วนบวกนี่คือเป็นการปรับแต่งหน้า Home Screen เพิ่มเข้าไปเป็นเพิ่ม shortcut เพิ่ม widget อะไรประมาณนี้นะครับ มุมขวาล่างก็จะเป็นโซนของ notification bar ครับที่เราคุ้นเคยกับการลากด้านบนของจอลงมานั่นแหละ ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ที่ด้านล่างขวาแทนนะครับ แต่คราวนี้ครับทาง Sony ครับเขาก็ได้เพิ่มมาคือเพิ่มส่วนของ Favorite ครับมาตรงนี้ และทางซ้ายบนนี้ก็จะมีเพิ่มพวก shortcut ต่างๆด้วยนะครับ พวก Wi-Fi Wi-Fi อีมงอีเมลที่เผื่อใช้งานบ่อยนะครับ ซึ่งตรงมุมซ้ายบนนะครับ มันจะมีอยู่แค่ สี่ แอปนะครับ แล้วก็สามารถจะ ดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาไม่ใช้แล้วก็ อันไหนใช้บ่อยแทนก็ลากไปวางไว้ได้แบบนี้ครับ ส่วน Favorite นะครับ ทาง Sony ก็เพิ่มเข้ามาให้ ซึ่งตรงนี้อาจจะรวมพวกเกมที่เล่นบ่อย หน้าเว็บที่เข้าบ่อย เพลงที่เพิ่งฟังฟังบ่อยๆอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ครับเราก็สามารถจะปรับแต่งได้ด้วยนะครับ โดยการกดไปที่กระเป๋าครับนี่ แล้วก็สามารถเลือกปรับแต่งได้ว่า ต้องการจะดึง Favorite จากตรงไหนมาบ้างครับจะเป็นเรื่องของเพลง Gallery PlayStation Game หรือว่าเป็นเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ครับ กลับมาที่หน้า Home นะครับ มุมซ้ายล่างครับ เห็นจะเห็นว่าผมกดปุ่ม back นะครับ ก็คือการย้อนกลับย้อนกลับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการจะกลับมาที่หน้า Home เลย ก็สามารถกดปุ่ม Home ได้ครับแบบนี้ กลับมาที่หน้า Home อัตโนมัติ และปุ่ม Recent App คือแอปที่เปิดล่าสุดเนี่ยก็จะมีรายชื่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดแอปไปเยอะเนี่ยสามารถจะเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็สามารถทำการ Quick Shortcut หรือว่ากระโดดข้ามไปที่แอปนั้นได้ทันทีแบบนี้ครับ ไปที่ Market ส่วนที่มุมขวาล่างครับนี่ เป็นส่วนของ Notification Bar ซึ่งตัวนี้ครับก็จะรวมพวก Setting การตั้งค่าต่างๆ สถานะของแบตเตอรี่ สถานะของ Wi-Fi อยู่ที่นี่หมดเลยครับ รวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆ โดยถ้ามีอีมงอีเมลเข้ามา หรือว่ามีข้อความมาจาก Facebook ก็จะขึ้นเตือนตรงนี้ครับ เป็นรายการเตือนตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการจะเข้าไป setting เพิ่มเติมครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ นะมีเรื่องของการ setting เพิ่มเติม เช่น เรื่องของ Airplane Mode การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ การหมุนหน้าจอ การปรับความสว่างแบบนี้ครับ Notification คือการเตือนใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนของ Setting อันนี้ก็จะเข้ามาในส่วนของ Setting การตั้งค่าของ Android Honeycomb แล้วนะครับ ตรงนี้ครับแยกเป็นส่วนๆนะครับ เริ่มจาก Wireless ก็เป็นเรื่องของ Airplane Mode Wi-Fi Bluetooth ทั้งหลายแหล่ Sound ก็คือปรับแต่งเสียงครับอาจจะมีเสียงของเสียงเตือน เสียงเพลง แบบแบบแยกเป็น Media กับ Notification นะครับ นี่คือเรื่องความสว่างหน้าจอครับ การปรับความสว่างอัตโนมัติแอนิเมชันต่างๆ จะเปิดหมดหรือว่าปิดบ้างบางส่วน Location and Security ครับ Location คือเรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งก็จะอิงกับ Wireless Network จะเป็น จี พี เอส หรือว่าจะเป็น Location Service ต่างๆ ที่ Google ใช้งานนะครับ ส่วน Security ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้ง Password ในการปลดล็อกเครื่อง Application ครับก็จะเป็นการจัดการแอปพลิเคชันที่เราได้ทำการติดตั้งลงไปในเครื่องนะครับ รวมถึงเลือกลบแอปหรือ uninstall ทิ้งไปด้วยนะครับ ถัดไปคือ Account and Sync ครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเอาอีเมลเราเข้าไปผูกครับเป็น Gmail เพื่อใช้งาน Market เพื่อใช้งาน Android ครับเพื่อการ Sync Contact Sync สมุดรายชื่อ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรามีการใช้งานพวก Facebook Twitter ก็จะมีการ Sync Account ที่นี่ด้วยนะครับ Privacy ก็จะเรื่องของการ Backup Data แล้วก็การลบข้อมูลนะครับ Total Storage นะครับ ยี่สิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งบางส่วนนะครับ ไปเป็น Internal Storage แบบนี้ครับ ประมาณ สี่ กิก Internal Storage ก็จะพูดถึงหน่วยความจำในตัวเครื่องครับ จะแบ่งส่วนหนึ่งเป็น Internal Storage เอาไว้ลงโปรแกรมลงเกมเรียกก็เรียกใช้งาน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ว่าเก็บเพลงเก็บหนัง Language Input ก็คือการเลือกภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาของ โอ เอส เครื่อง รวมถึง คีย์บอร์ดด้วยนะครับนี่ครับ ตรงนี้คือ Keyboard Setting ครับ Input Method นะครับ ก็จะเป็น Standard Keyboard ต้องไปดาวน์โหลดคีย์บอร์ดอื่นมาใช้งาน จะเป็น T-Swipe เป็น เก้าสี่สองศูนย์ Thai Keyboard เป็นแม่นแม่นเป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ตามสะดวกนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ Date and Time ของการตั้งเวลาครับ ส่วน About Tablet ครับก็โชว์ส่วนของเวอร์ชันของแท็บเล็ตที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงว่าถ้าเกิดมีอัปเดตขึ้นมาเนี่ย สามารถจะกด System Update แล้วก็เลือกอัปเดตซอฟต์แวร์ของเจ้า Tablet S ได้ทันที กลับมาที่หน้า Home อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่บอกไปแล้วว่าหน้า Home มีทั้งหมด ห้า หน้านะครับ นี่ด้านซ้าย สอง นี่คือหน้ากลางและด้านขวา สอง กลับมาตรงกลางด้วยการกดปุ่ม Home ก็ได้นะครับ วิธีการปรับแต่งหน้า Home ก็ง่ายๆครับ แตะค้างเพื่อจะเคลื่อนย้ายอย่างเช่น เราต้องการจะเคลื่อนย้ายตัวนี้ก็แตะค้างแล้วเลื่อนไปที่ไหนก็ได้ครับ ดูนะครับว่ามันจะมีแอปพลิเคชันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้กับ widget widget นะครับคือการดึงเอาข้อมูลจากแอปมาแสดงผลให้มันใหญ่ๆ อย่างเช่นตัวนี้ครับก็เป็น browser widget ส่วนของ bookmark เราสามารถจะย้ายและขยายได้แบบนี้ครับ ส่วน widget อันนี้ครับเป็น widget ของ Gmail ครับ เราก็สามารถที่จะแตะแล้วก็ขยายแบบนี้ได้ครับ แล้วถามว่าพวกนี้จะเอามาที่หน้าจอยังไง ง่ายๆครับ แตะที่ปุ่มบวก อ่า มันก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันเอาแอปไหนไปไว้หน้าไหนก็เลือกหน้าก่อน แล้วก็เอาแอปขึ้นไปแบบนี้นะครับ เอาอะไรอีกเอานี้ขึ้นไปอีกนะครับ widget นะ widget ก็จะมีหลายแบบครับ มี widget นาฬิกา มี widget ของแผนที่ เราจะลอง add YouTube นะครับ ไปที่หน้านี้นะครับ โอเค add YouTube ขึ้นไป คราวนี้ wallpaper wallpaper คือส่วนนี้ครับ ส่วนด้านหลังนี่นะครับเป็น wallpaper นะครับ ตอนที่ผมเปิด live wallpaper อยู่ ก็สามารถจะเปลี่ยนนะครับ แล้ว wallpaper เลือกเปลี่ยนได้ ซึ่งเราสามารถจะเลือกเอารูปภาพเป็น wallpaper ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเป็น wallpaper default ที่ว่าทาง Sony Tablet ได้ใส่มาในเครื่องคือตัวนี้นะครับ More อาจจะเป็นพวก shortcut เรื่องของ bookmark เรื่องอะไรอย่างนี้ที่เป็นแบบ shortcut แบบกดทีเดียวเข้าไปถึงที่นั่นที่นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับตะกี้นี้ widget YouTube ตัวนี้มาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ นี่คือ widget ของ YouTube นะครับ ส่วนของ App Drawer นะครับ ทาง Sony เขาก็มีการปรับแต่งนะครับ นิดนึงเห็นว่ามีลูกเล่นยืดหดเด้งดึงเด้งดึงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็การเรียงแอปแบบตามตัวอักษร A ถึง Z ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเรียงแบบแอปที่เพิ่งได้มาใหม่อยู่อันบนบนสุดนะครับ เป็น newest first นะครับผม แล้วก็เป็นเรียงแบบ custom ก็จะกดไปที่กระเป๋านะครับ นี่ครับ สามารถจะจัดแต่งได้ว่าจะแอปไหนย้ายไปตรงไหน สามารถจะใส่ separator คือเส้นแบ่งนะครับผม ตัวแบ่งเข้าไปตรงไหนก็ได้ แบบนี้ครับ แล้วจะเป็นการแบ่งหมวดหมู่ แล้วก็ใส่ชื่อหมวดได้ครับ แบบนี้ อ่า อาจจะเป็น new แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็อย่าแอบไปแอบมานะครับ อันนี้การใช้งานคร่าวๆนะครับของ Honeycomb บน Tablet S คราวนี้ครับ เราจะมาลองทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องกัน เราจะเริ่มจาก Multi Touch ก่อน นี่ครับคือ สิบ จุดนะครับ สูงสุด แต่ สิบ จุดนี้ก็มีกระตุกกระตุกบ้างครับ ใช้งานจริงๆน่าจะประมาณ เอ่อ เจ็ดหรือ แปด จุดนะครับ ที่ว่ามันค่อนข้างจะโอเคครับ คราวนี้จะลองใช้ Smart Bench นะครับ ทดสอบประสิทธิภาพเครื่อง ได้คะแนน Smart Bench ออกมาแล้วครับ ส่วนประมวลผลนะครับ ออกมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ส่วนสามมิติออกมาที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ Tablet S ที่เป็น ซี พี ยู Dual Core ครับ เป็นของ NVIDIA Tegra ทู นะครับผม หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Dual Core ครับ แล้วก็มี RAM อยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ ถัดมาก็ต้องเป็นการเล่นเกมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Sony Tablet ครับ มี PlayStation Suite ต้องเล่นเกม PlayStation ครับ Crash Bandicoot นะครับ ส่วนเกมที่เป็นของ PlayStation นะครับ ต้องรอมันจะมีส่วนที่ว่าเป็น PlayStation Suite ครับ แล้วดาวน์โหลดเกมจากนั้นอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถจะไปเอาเกม Play ที่เคยมีมาลงเครื่องได้แล้วเล่นนะครับ ไม่ไม่สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเสียงขึ้นนิดนึงดีกว่า อ่า นี่ครับ คือเป็นเกม PlayStation หนึ่งเลยคือ Play วันครับ เนี่ยเราก็จะมีปุ่มครบเลยครับ ขึ้นลงซ้ายขวา นี่ครับ Crash Bandicoot ครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวลองดูว่าเล่นเว็บเราเป็นยังไงนะครับ เราจะเปิดเบราว์เซอร์ก่อน เดี๋ยวลองเปิด DroidSans ครับ นี่ครับหน้าเว็บของ DroidSans นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Flash โหลดอยู่ด้วยนะครับ แล้วการเชื่อมต่อนี่เป็น Wi-Fi ครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น แนวตั้งดูครับ เป็น นี่ครับ ตอนนี้หน้าเพจโหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าซูมเข้าออกเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ เห็นว่ามีอาการกระตุกอยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ เล่นเว็บใช้ได้ครับ การทำงานทั่วไปของ Honeycomb บนทุกรุ่นแทบจะเหมือนกันหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยหน้าตามันก็ประมาณนี้แหละไม่ต่างกันมาก ซึ่งแอปแล้วก็การใช้งานที่ Sony เสริมเข้ามานะครับ ก็สังเกตง่ายครับ ดูที่ไอคอนครับ ไอคอนจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นเดี๋ยวสีฟ้าๆนี่แหละครับ อย่างเช่น Social Feed อ่าตอนนี้ผมใส่ Facebook กับ Twitter เข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับ เป็น Social Feed คือจะรวม Facebook กับ Twitter มาไว้ด้วยกันเลยนะครับ แต่หน้าจอนี้นะครับ ผมลองเล่นแล้วปรากฏว่ามันล็อกคือมันเป็นแนวตั้งไม่ได้ครับ มันเป็นแนวนอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็รู้สึกเอ๊ะทำไมบางแอปมันน่าจะหมุนได้แต่ปรากฏว่าทำเป็นแนวนอนเดียวซะอย่างนั้น ซึ่งจากตรงนี้นะครับสามารถจะคอมเมนต์จะกดไลค์อะไรได้ทันทีเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ของ DroidSans นี้นะครับ มีคนคอมเมนต์ก็กดดูได้เลยนะครับ แบบนี้ รวมถึงสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่า หน้า wall หน้าเพจเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เช่นเดียวกับของ Twitter นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกตอบเป็นทีแบบนี้นะเลือก apply retweet อาร์ ที with comment หรือว่าจะ retweet หรือว่าเข้าดูโปรไฟล์ก็ได้ครับ ถัดมาครับก็ video player video player ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเล่นหนังดูนิดหน่อย อันนี้เป็นหนังที่ติดมากับตัวเครื่องครับ Green Hornet หรือจะเป็น วิดีโอ demo ที่เขาโชว์มาในตัวเครื่องนะครับ ส่วนการตั้งค่าใน video player ครับ ก็มีมีตั้งค่าซูมนะครับการปรับ dynamic ของภาพนะครับผมให้แบบมีความคมชัดหรือว่ามิติของภาพมากขึ้น ก็สามารถจะเลือกเปิดได้นะครับ มีระบบเสียง X-Loud แล้วก็ส่วนของการใช้ Clear Face คือทำให้ปรับเสียงให้เสียงที่ออกมาจากลำโพงเนี่ยใสขึ้น มีส่วนของ ดี แอล เอ็น เอ คือการแชร์ไฟล์ครับโดยระบบ ดี แอล เอ็น เอ อาจจะเป็นกับทีวีกับเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการแชร์ไฟล์ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีครับ ก็คงจะ test ไม่ได้นะครับ ถัดมาครับส่วนของ Sony Reader Sony Reader นี่ก็เป็นเหมือนกับ e-book ของโปรแกรม e-book ของทาง Sony ครับ นี่ครับก็จะมีตัวอย่างหนังสือ นะครับประมาณนี้ นี่คือส่วนการใช้งานอีบุ๊กครับโดยการเลื่อนไปหน้าๆแบบนี้นะครับ ต่อมาครับส่วนของแกลเลอรี่ภาพถ่ายนะครับแกลเลอรี่ภาพถ่ายก็ ไม่ได้ต่างจาก Honeycomb ครับคือเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นแกลเลอรี่ภาพถ่ายธรรมดา ไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติม แต่ที่เจ๋งๆนะครับ ก็คือนี่ครับ Music Player ครับ Music Player นี่เป็นการ ทำ ยู ไอ ขึ้นมาใหม่เลยครับ แบบนี้อ่าจะเห็นว่าบางอันเนี่ยมี รูปภาพนี่คือรูปหน้าปกอัลบั้มนะครับ บางอันที่มีหน้าปกอัลบั้มก็จะเป็นตัวหนังสือไปแบบนี้ครับนี่ครับมันจะเหมือนกับว่าอัลบั้มมันวางซ้อนๆกันอยู่ ก็สามารถที่จะนี่ครับเลื่อนหาได้ ชอบอันไหนก็ฟังอันนั้นแบบนี้ครับ อ่า
Twenty-four hours. I haven't slept. Twenty-three reasons that you have to go. Twenty-two excuses. We
จะเห็นนะครับว่ามันมีสีที่แตกต่างกันด้วย สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียวอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ธรรมดาครับ มันเป็นการแบ่ง แบ่งกลุ่มของเพลงครับ ด้วยระบบที่เรียกว่า Sense Me อ่า ระบบ Sense Me เป็นยังไง ระบบ Sense Me คือมันจะมีการเข้าไปสแกนเพลงนะครับ แล้วก็มีการแยกหมวดหมู่ให้แบบนี้ครับ อ่า มีเพลง Dance มี Extreme มี Energetic มี Emotional นะครับ ซึ่งนี่ครับระบบนี้มันจะ auto ครับ มันจะสแกนเองแล้วก็จัดหมวดหมู่ให้เองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นสมมติเรากดเพลง Dance นะครับ นี่ครับ ก็ดึง Lady Gaga ขึ้นมานะครับหรือไม่ relax นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันมีการไปจับจังหวะดู beat ของเพลงก็ beat พอ beat จะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โยนเข้ามานะครับ
に奏でたメロディー
ถ้าเป็น upbeat นะครับ นี่
カバンにもこの胸にも収まこの胸に
ครับ มันจะมี mood and tone ของเพลงที่มันแตกต่างกันไปนะครับ
困らせるほどのキス。
นี่คือระบบ Sense Me นะครับ และอีกแอปหนึ่งครับที่ผมชอบใจมากๆ บนเจ้า Sony Tablet ตัวนี้คือนี่ครับ Remote Control ครับ Sony Tablet ตัวนี้นะครับ มันมีอินฟราเรดด้วย อินฟราเรดพอร์ตอยู่ด้านบนครับตรงนี้อ่ะอาจจะลืมบอกไป แล้วเจ้าอินฟราเรดนี้เอาไว้ทำอะไร ก็ใช้เป็นรีโมทนี่ครับ รีโมททีวี รีโมทเครื่องเสียง รีโมทเครื่องเล่น ดี วี ดี คือทุกสิ่งอย่างที่มันใช้รีโมทได้ครับ ที่มีรีโมทให้กดกดกดเนี่ย เจ้า Sony Tablet S ครับ สามารถไปแทนที่ได้เลย อ่า นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่า เอ๊ะ มันก็มีทีวงทีวีอะไรอยู่บ้างแล้ว แล้วมันจะเรียกมายังไง นี่ครับ กด Register Device ครับ มันจะมี สอง แบบคือ Easy Registration นะครับ ตรงนี้นี่คือเลือกได้เลยครับว่าจะเป็นรีโมทอะไร แบบนี้ แล้วก็จะมี ยี่ห้อให้ สมมติว่าเราเลือกเป็นเอาเป็นอะไรดี ดี วี ดี Player แล้วกัน แล้วก็เลือกยี่ห้อครับ ก็มียี่ห้อแบบนี้ ปึ๊บ เห็นว่ามีแต่ยี่ห้อใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยเป็นโซเคเป็นอะคอนติกทำยังไง มันมีวิธีเรียนรู้ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็น Register Device แล้วก็ Learn from Remote Control ครับ อ่า คือมันจะจดจำคำสั่งจาก Remote Control ครับ กด Learn from Remote Control นะครับ แล้วก็กด Next ครับ แล้วก็เลือกประเภทครับ อาจจะเป็น อ่ะ เป็น ดี วี ดี Player นะครับ กด Next นะครับ เห็นไหมครับว่าปุ่มกดต่างๆจะเป็นสีดำๆ ซึ่งตรงนี้ครับเราก็สามารถจะกดที่ปุ่มเช่นกดปุ่ม play แบบนี้ครับเสร็จแล้วก็จะบอกให้เราเอารีโมทนะครับ ที่เราจะใช้เนี่ยมากดแบบนี้ครับ กดปุ่ม play แบบนี้นะครับ เริ่มจาก start ก่อนครับ start แล้วก็กดปุ่ม play นะครับแบบนี้ ฮึบตอนนี้ก็มาจำแล้ว พอจำปุ๊บปุ่ม play ใช้ได้แล้วครับ คราวนี้ก็ใช้ปุ่มอื่นต่อครับ อ่า ปุ่ม stop เราก็ start แล้วกดปุ่ม stop ค้างไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะจำครับ นี่ครับก็คือพอมันจำเสร็จแล้ว สามารถเอาไปใช้กับเครื่องเล่น ดี วี ดี ได้เลยครับรีโมทอันนี้ก็โยนทิ้งไปได้เลย ซึ่งตัวนี้ครับมันก็สะดวกตรงที่ว่าถ้าเรามีไอ้รีโมทแบบเนี้ยมีรีโมททีวีเครื่องเสียง ดี วี ดี สามอันนะครับ มันก็ลำบากต้องหยิบสามรีโมทสลับไปสลับมาใช่ไหมครับ ใช้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวครับ แล้วก็ให้มันจำซึ่งตัวนี้ครับหน้าหลักอาจจะใช้เป็นส่วนนี้เป็นรีโมททีวีก็ให้มันจำรีโมทคำสั่งของรีโมททีวีนะครับทีวีอาจจะเป็น เจ วี ซี เป็นยี่ห้ออะไรก็ตามครับก็ให้มันจำลบตัวนี้เป็นของรีโมททีวีซะ ส่วนนี้ให้มันจำรีโมท ดี วี ดี ถูกไหมครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็หน้าสองเนี่ยมันสามารถจะเพิ่มปุ่มเองได้ ก็อาจจะเพิ่มปุ่มลดเสียงของทางฝั่งเครื่องเสียง อาจจะเป็นเครื่องเสียงสเตอริโอเครื่องเสียง surround แล้วก็ว่าไปก็มาเพิ่มตรงนี้แทนนะครับทำให้เราสามารถถือเจ้า Tablet S ตัวเดียวครับ ดูหนัง เพิ่มลดเสียงทีวี ปรับเสียงอะไรได้หมดเลย ด้วยรีโมทอันเดียวคือเจ้า Tablet S ครับเจ๋งมากๆ ผมชอบมากๆอันนี้ คราวนี้ครับเดี๋ยวมาลองดูโหมดกล้องถ่ายภาพนะครับ นี่ นี่คือหน้าส่วน ยู ไอ ของกล้องถ่ายภาพของ Tablet S นะครับ โดยจะมีกล้องหน้าครับเป็นขนาด วี จี เอ ครับ สามแสน พิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังขนาด ห้า ล้านนะครับ ไม่มี แอล อี ดี Flash นะครับ จากหน้าจอนี้ครับ Double Tap ก็จะเป็นการขยายเป็นจอเต็มนะครับ ก็แตะนะครับ ก็จะเป็นการโฟกัสแล้วก็ถ่ายอัตโนมัติแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกโหมดนะครับ ระหว่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็ขนาดของภาพปรับได้ครับตั้งแต่ห้าล้านถึง วี จี เอ เลย นี่คือระยะซูมครับ เป็น digital zoom นะครับ แล้วก็มีของ geolocation คือเลือกเปิดปิดได้ ด้านล่างสุดนะครับคือ More นะครับ ก็จะมีส่วนของค่า อี วี นะครับ มี White Balance มี Scene Mode แล้วก็มีเรื่องของโหมดถ่ายภาพนะครับ เป็น auto เป็น macro นะครับอะไรแบบนี้เลือกปรับได้ ส่วนตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอครับ ก็ลองไปดูในหน้าเว็บ DroidSans แล้วกันนะครับ
ทุกคนเห็นนะครับว่า
เจ้า Sony Tablet S เนี่ยก็เป็น Honeycomb ตัวหนึ่งที่ถือว่า ค่อนข้างจะลื่นนะครับ ถ้าเทียบกับบางยี่ห้อเนี่ยหลายยี่ห้ออาจจะกระตุกมากกว่านี้หน่วงมากกว่านี้ แต่ว่าเจ้านี่ถือว่าทำมาค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ความลื่นไหลนี่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผม แต่ไงก็ตามนะครับ ก่อนจะซื้อก็ไปลองเล่นดูก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตามช็อปโซนี่เขาจะมีตัวเครื่อง demo ให้ลองเล่นกันนะครับ ก็ไปลองลองเล่นๆดูแบบ อันนี้แต่แต่ลากๆถูๆไถๆดูเฮ้ยมันลื่นติดนิ้วพอไหมชอบใจหรือเปล่านะครับผมแล้วค่อยเสียตังค์ซื้อไป เพราะว่าเป็นหมื่นนะครับอ่าเงินเป็นหมื่นก็ต้องคิดกันนิดนึงใช่ไหมแล้วก็เงินท่านครับไม่ใช่เงินผม โอเคนะครับสำหรับ DroidSans Review ในวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมออโต้พาร์ทลาก่อน สวัสดีครับ